นี่ดูดิ คือแบบโคตรเท่ และแบบมีเสียง sound effect อะไรเหมือนในเกมเลยนะครับ โอ้โห คือแบบเท่จัดดูดิ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการรีวิวแอดออนกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งแอดออนที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็มีชื่อแอดออนว่า Nakroth Dimension Breaker นั่นเองนะครับอ่าคุณผู้ชมฟังชื่อเนี่ยก็น่าจะคุ้นๆอยู่เนาะก็จะเป็นแอดออนนะครับผมที่จะนำตัวละครและก็ตัวเอ่อ skin จากอ่าเกม RoV เนี่ยเข้ามาอยู่ในเกม Minecraft ของพวกเรานั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับ ใครที่แบบว่าเป็น main หรือว่าชอบตัวละครนาคอสเนี่ยแอดออนอันนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับอ่าแต่ว่าก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันนะครับ ผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเค ซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับก็หลังจากที่คุณผู้ชมได้ทำการโหลดแล้วก็ลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมพิมพ์คำสั่งตามผมเลยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดไปได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูแอนิเมชันนะคือแบบทำเหมือนในเกม RoV มากนะครับผมนะมา นี่ดูดิ คือแบบโคตรเท่ และแบบมีเสียง sound effect อะไรเหมือนในเกมเลยนะครับ โอ้โห คือแบบเท่จัดดูดิ ใครที่เล่น RoV อยู่แล้วมี skin นี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะ ซึ่งผมเองก็เคยติด RoV อยู่ช่วงนึงนะ แต่ว่าตอนนั้นสุ่มไม่ออกนะ ก็เลยไม่ได้สุ่มอีกนะครับผมนะ คือมันแพงมาก skin นี้ ดูดิ คือแบบโคตรเท่นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับผมพอมันเป็นแอนิเมชันยืน act อย่างนี้ใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมกดคลิกไปทีหนึ่งนะครับผมปึ๊บนี่มันก็จะเปลี่ยนมุมกล้องให้เราอย่างนี้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมดูแบบอย่างเหมือน เหมือนปะเหมือนใน RoV จะจัดนะครับ ดูดิ คือแบบโคตรเท่นะครับ แล้วก็จะมี skill ให้เราเล่นด้วยนะอ่ะเริ่มจาก skill แรกนะครับผม นี่ก็จะเป็นการพุ่งไปอย่างนี้นะครับผมนะ นี่นะ แล้วก็จะมี cooldown บอกบนจอด้วยนะครับ เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับคือแบบโคตรเท่ดูดิ เท่จัดนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดนั่งนะครับผมหรือว่ากดย่อนะ ก็จะเป็นการใช้ ulti นะ ดูดิ คือแบบโคตรจะเหมือนนะครับผม นะ แล้วไอ้ skill อันที่สองเนี่ยคือ skill อะไรอะ่ะ อ๋อพุ่งใช่ไหม เดี๋ยวนะ skill สองกับ skill แรกมันอันเดียวกันปะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ผมใช้ skill ไหนอยู่เนี่ย เนี่ยผมใช้ skill หนึ่งแล้ว skill สองคืออะไรอะ่ะ อันนี้ skill สามคือ ulti นะครับ อ้าว แล้วไอ้ skill สองเนี่ย กดอะไรอะทุกคน เนี่ยอันนี้ skill หนึ่งนะ มันจะใช้ได้สองครั้ง เออเดี๋ยวนะ skill สองกระโดดไหมอ๋อ skill สองกดกระโดดนะครับผมนะ ส่วนการตีปกตินะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เนี่ยก็กดตีแบบปกตินะ มาเดี๋ยวลองใช้ skill ใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมยังงง skill อยู่ไงว่ามันใช้ยังไงนะอ่ะเริ่มจากการโจมตีแบบปกตินะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย คือแบบเหมือนในเกมจัดนะ เดี๋ยวผมลองแบบว่าตี monster ดู นี่โคตรเท่นะอ่ะส่วนกดคลิกนะครับผมปึ๊บหนึ่งรอบนะ ก็จะเป็นการพุ่งไปนะ แล้วกดอีกรอบหนึ่งปึ๊บนี่มันก็จะเป็นการพุ่งไปสองครั้งอย่างนี้นะ แล้วก็จะมี cooldown นะ ส่วนกดเอ่อกระโดดนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เอา skill กระโดดนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ skill ไหนในเอ่อ RoV นะ skill สองใช่ไหม skill พุ่งเหมือนกันใช่ไหมนาคอสมันจะพุ่งได้ทั้งหมดสามครั้งใช่ไหมอ่านี่อย่างนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอแบบว่าฝึกก่อนนะ เพราะว่าปุ่มมันไม่ได้เหมือนใน RoV ไง เดี๋ยวนะ RoV นะมันต้องใช้ skill ไหนกันนะสองใช่ไหมแล้วก็หนึ่งจึ๊บนี่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ ulti โคตรเท่ดูดิ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า recall ด้วยนะ ก็คือ warp กลับบ้าน ดูดิ คือแบบอย่างเท่ แบบเหมือนใน RoV จะจัดอะส่วนอันที่สามเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นท่า emote ใช่ไหมเนี่ยนะครับผมพวก skin อ่า dimension มันจะมีพวกแบบท่าแบบท่าเดินอะอ่ะอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ดูดิ คือแบบอย่างเจ๋งนะครับผม โคตรจะเท่นะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ ใครที่เป็นอ่าแฟนคลับนาคอสนะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับ add-on อันนี้นะอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะ ผมเห็นมันเท่ดีนะครับผมนะก็เลยเอามาทำคลิปนะ ก็ใครที่ชื่นชอบนาคอสนะครับ ก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมนะ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมเป็น add-on ของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมนะเห็น add-on มันเท่และน่าสนใจดีก็เลยเอามาทำคลิปนะครับผมนะอ่ะยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่า add-on อันนี้นะ ผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย